เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆเกม7บาปทุกคนด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ครับผม GHOST MAN ครับก็จะมาลง PVP ครับทุกคนนะขั้นสูงนั่นเองนะเนาะซึ่งกฎใหม่ของอาทิตย์นี้ครับโอ้โหมี buff 2ขั้นเลยครับทุกคนขั้นแรกครับผมคือว่าอัศวินทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่ม damage ครับจาก skill โจมตีเดียวครับถึง 50% นะครับอันนี้นี่พวกป่าเขียวป่าแดงนี่ได้เต็มๆแล้วเนาะและอันที่2ครับผมเป็นพวกเราไม่อ่อนแอครับมันจะเพิ่ม stat พื้นฐานครับของตัวละครระดับ R ถึง 30% เลยนะครับทุกค่าครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พลังโจมตีพลังป้องกันและก็พลังชีวิตนั่นเองนะครับ และเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินระดับ SR 20% นะครับเพราะฉะนั้นนะตัวละครระดับ SR และตัว R เนี่ยจะโหดมากเลยครับในอาทิตย์นี้เนาะ ตามกฎที่บอกมาเลยผมและวันนี้ผมเนี่ยก็มาแนะนำทีมนี้เลยครับผม นำทีมมาโดยครับ eren ฟ้าครับตัวนี้นี่ผมก็รีวิวไปแล้ว1คลิปแล้วเนาะเก่งมากเลยครับ และยิ่งมี buff แบบนี้นะครับ stat พื้นฐานอีก 20% ของ SR เนี่ยจะโหดครับผม และตัวที่2ก็เป็นปาทวีโก้นั่นเองนะตัวนี้ผมก็ยอมรับตรงๆนะว่าเพิ่งจะเคยเอามาลงเหมือนกันนะเนาะมันน่าจะโหดเหมือนกันครับก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ สำหรับตัว sup ครับขอเป็นเกาแดงแล้วกันเนาะเอามาคอย up rank skill ให้ครับ2ตัวนี้ครับเป็นตัว damage ลักนะเนาะสำหรับ sup ซีครับผมลองใช้เป็นคิงฟ้าดีกว่านะครับกลัวเจอทีมเจาะดัดมันฟงดัดมันฟ้านะครับจะแตกเอาง่ายๆนะครับ อาหารที่กินก็เป็นอาหารเลือดครับเพราะว่า CC ทีมนี้มันจะน้อยนะเนาะจะโดนเปิดก่อนง่ายครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขาก็มาลงกันสัก5ครั้งเหมือนเดิมครับทุกคนว่าทีมนี้จะไปรอดหรือเปล่านะเนาะ มาดูป่าทวีโก้กันครับว่าจะแหงหรือเปล่านะเนาะ มาแล้วครับทุกคนแมตช์แรกครับโอ้โหเจอทีมป่าแดงครับ โอ้โหโอ้แต่พลัง <laughs> ต่อสู้ทีมเขาน้อยไปหน่อยนะเนาะ ประมาณ140,000เองนะกดขั้นสูง ไอเข้าแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู stat ของป่าทวีโก้ครับนี่ครับผมบวกทุกอย่าง 30% เลยนะทุกคน <laughs> บักกากนะเนี่ยอาทิตย์นี้นะเนาะแหงครับแหง แบบนี้ครับตีไปที่ eren นะครับเฮ้ยตีไปที่ไอ ตัวอาเธอร์ทีมเขาแล้วทุกคน นี่ครับ จัดหนักไปเลยครับผม ว่าจะแหงหรือเปล่านะชวบโอ้โหเกือบหมดหลอดครับ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนอาเธอร์ทีมเขานี่ไม่ได้ buff แล้วครับ ลงมาเป็นดัดแดงนะทุกคน อุ้ยแหงนะครับเนี่ย eren โดยเฉพาะ eren ฟ้าก็แหงนะครับเนี่ย โอ้ใบมาโอ้โหทีมนี้เจอใบนี่ไปแบบเป็นเลยครับทุกคน สวยครับสวยแล้วแบบนี้ โอเค งั้นผมขอ ไอเร่งเกาก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ buff ขั้น2 eren ครับมาลบ damage แต่ว่ามันบัลบ ulti นะครับเนาะ ulti โดนอยู่ครับ แต่ว่าลบ skill อื่นๆแล้วกันครับมา โอ้โหเกาใบรัวๆเลยว่ะทุกคน ก็คือ ulti มาแล้วครับ เขาจะเน้นใบเฮานะครับบ่ฮื้อเฮาได้ตีนะครับเนี่ยแต่ว่า eren มีลบครับอันนี้บ่โดนใบแล้วฮะ นี่ครับผมมาเห็นไหมครับเฮาใจใบก่อนเฮ้ยเฮาใจลบก่อนนะครับเนาะ แล้วก็แก้แค้นครับแก้แค้นเลยครับ ตับไปนะปะ มาแล้วก็บับรัวๆเลยครับนะครับ <laughs> เออ ยังจะมีใบอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหใบขั้น3มาทุกคน2 เทิร์นเลยครับเนี่ย แบบเป็นยังครับมาจังหวะนี้เราตีเกาแดงทีมเปิ้ลให้แตกไปเห็นเนาะ โอเคแบบนี้ครับปะ เกียร์กัดป่าทวีโก้เป็น1ใบครับ เอาหูขั้น3แล้วครับทุกคนมาเทิร์นนี้ได้อาละวาดแล้วฮะ ถ้าแบบแตกก่อนนะครับเนาะ ป่าแดงเอ้ยอึดครับอึดโอ้โหป่าทวีโก้นะเว้ย ปะสองป่าสู้กันครับจังหวะนี้ เฮ้ย ลดเกียร์ครับมาถึงเวลา ป่าทวีโก้เอาคืนแล้วทุกคน เดี๋ยวดูครับความแฮงของป่าเฮานะครับเนาะ1 2 3ครับมาดูครับความโหดของป่าครับ ป้าปัดโอ้โห130,000ครับทุกคน เจ็ดแค่โอ้โหแตกแล้ว 75,000ครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยเจ็บเอวครับเจ็บเอว นี่หล่อๆครับป่าทวิโก้ นี่ครับโอ้อาทิตย์นี้ได้เฉิดฉายนะครับเนาะผมก็เพิ่งเอาป่ามาลงนะครับเนาะไปต่อเลยครับ โอเคมาแล้วครับผมแมตช์ที่2ครับทุกคน โอ้โหเจอทีมป่าแดงเหมือนเดิมครับปัดตะโอ้โหโอ้โหเจอทีม200,000ครับทุกคนโอ้บันน่ารอดแล้วครับทีมเฮานี่แค่180,000นะครับเนาะขู่กัดใบเขาบับมาเลยว่ะ โอ้ตีเกาแดงเฮามา1ครับ ตี2โอ้โหแหงครับแหง จังหวะนี้ อัพ skill ให้กับ eren แล้วกันนะเนาะผมขอจัดการไอ้นี่ก่อนครับ ไอ อาร์เธอร์ครับเนาะมันจะ buff ให้ป่าครับ ผมรีบเคลียร์มันก่อนเลยดีกว่าครับเนาะ ชวบโอ้โหบัดแตกว่ะ โอ้โหมี up rank ขั้น2ครับใบ แจม แต่แบบเป็นยังครับนี่เฮามีใบไปแล้วครับใบขั้น3ครับ แล้วผมก็ buff eren ครับเนาะเล่งเกตมาแล้วก็ตีไปที่อาร์เธอร์แล้วครับหวังว่าจะแตกใน turn นี้แล้วครับ มันน่ารอดแล้วครับอาร์เธอร์ ชวบโอ้โห 76,000 ครับโอ้โห eren นี่โหดนะครับเนี่ย ulti มาแล้วครับถ้า turn นี้เขาเก็บป่าแดงได้โหน่าจะพลิกครับน่าจะ win อยู่นะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะทีมนี้นะ เอ้ยแต่ป่าแดงโดนใบนะฮะโอ้โห เป็นโอกาสของเฮาแล้วครับลืมไปครับมา เฮ้ยเกาแดงยังรอดอีกด้วยครับทุกคนโอ้โหแม่เจ้าครับ แบบนี้ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยครับทุกคน บัฟ eren หนึ่งครับปะแล้วก็ลดเกตครับ แล้วก็ผมขอเก็บป่าแดงนะทุกคนมา จังหวะนี้ครับ จะแตกหรือเปล่าครับ ป่าแดงทีมเขา303,000ครับทุกคนโอ้โหขนาดนี้ บัฟเลือดของป่าแดงนับจากพาดสีนับยังเอา eren เฮาไว้อยู่ครับทุกคนโอ้โห แหงขนาดครับแหงขนาดความโหดของ eren ครับแมตช์นี้นี่ eren โชว์เทพครับ โอ้โหใบทีมืดครับหน้ามืดหมดแล้วครับเนี่ยจังหวะนี้ ผมแทบบอกมูจะเอาจะใดแล้วนะครับโอ้ย ใบรัวๆว่ะ อ่ะเคลียร์การ์ดไก่กาไปครับปะ บัฟก่อนครับปะบัฟรัวๆครับปะ โดนอันติแล้วครับแบบนี้ รอผมมดใบนะฮะจะสวนขึ้นหน้าแหกแล้วทุกคน มาแล้วครับอันติ โอ้โหเกตลูกแก้วหมดกันโอ้โหป่าแดงโดนแรงครับทุกคน เกือบไปหวันครับเนี่ย โอ้ยดีครับเขาบตีปลาทวีโก้เฮานะครับเนาะ โอ้แจมแล้วครับจังหวะนี้เฮาได้ตีแล้วครับทุกคน ผมเลือกไปที่พี่เกียร์โมแล้วกันนะครับเนาะมันจะได้อันตีแล้วครับเดี๋ยวจะเป็นปัญหากับเฮานะฮะ มาดูความแฮงครับมา ทวีโก้3ดาวครับนี่600 damage นี่น่าจะปิดได้1ตัวนะครับเนาะชวบ eren จึกโอ้โหบัตแตกว่ะ โอ้โห120,000นี่น่าจะเอาตีเกาแดงน่าจะตายนะครับเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอา3 รุม 1แล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหอัพแรงก่อนครับทุกคนนะ เช็คดวงจริงๆครับอ่ะผมตีไปเลยแล้วกันครับมาตีไปเลยแล้วกันครับ ตีไปเลยครับป่ะ โอ้โห 67,000ครับทุกคน eren นี่ตีสีแดงนี่โคตรแรงครับเนี่ยปะ เอ้ยเรียบร้อยครับ 68,000ครับโอ้โหเฮ้ยล้มทีม200,000นะทุกคนโอ้โหเจ็บเอวครับเจ็บเอวป่าทวีโก้นะเนาะ นี่ครับโอ้โหเท่ๆเลยครับทุกคนเฮ้ยทำเป็นเล่นไปครับเนี่ยทีม180,000ครับพลิกได้ครับพลิกได้ ไปต่อแล้วครับ โอเคมาแล้วฮะแมตช์ที่3ครับทุกคนโอ้โหอะไรว่าเจอแต่ทีมป่าแดงนะครับเนี่ย week นี้โอ้โห 206,000 ทีมตักกี้เลยครับทุกคนผมจำชื่อได้นะเนี่ย โอ้โห IQ เนี่ยนะครับเนาะ301195นี่นะครับโอ้โห ทีมเดิมเดะฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยจะมีคนอื่นเลยกันนี่โอ้โหเขาบัฟให้ป่าเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้เขาเปลี่ยนเว้ยมันเล่น eren เฮาว่ะทุกคน โอ้โห eren จะแตกครับผมโอ้ยมันรอดละแบบนี้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาถึงมีการ์ดขนาดนี้เนาะ โอ้โหตะกี้ eren เขา <laughs> จับทางได้แล้วฮะ มาผมก็บัฟกะรออย่างล่ะ บัฟลบก่อนครับเนาะเทิร์นนี้จะได้แบบต้องแตกเด้อครับ ชั่วโอ้โหมาขี้น้ำเนี่ย 109,000ครับเนาะ โอเค ใบมาครับมา เอ้ยตีเกาแดงเขาต่อครับโอ้โห skill ป่าดีนะครับเนี่ย skill ดีๆออกรัวๆเลยครับ อ่ะผมขอ buff eren ครับแล้วก็ตีไปครับป่ะ เฮ้ย buff บะต้องแล้วครับผมตีเลยดีกว่าครับป่ะ แล้วก็ขยับการ์ดหนึ่งเร่ง ulti เก่ามาครับ เพราะว่า turn หน้านี้ eren น่าจะแตกแล้วนะครับเนาะ เขาเร่ง ulti ไอ้เกาแดงดีกว่าครับ ใช้ skill เกรียโมครับแล้วก็ป่า นี่น่าจะเร่ง ulti นะครับเนาะโอ้โหบรอดครับอย่างที่ผมบอกครับเนาะ eren บอกไหวครับ eren ยื้อบอกไหวครับ ต้องหวังป่าทวีโก้แล้วครับพลิกเกมครับจังหวะนี้ <laughs> มาดูกันครับผม ulti ไปก่อนเลยครับมา แล้วก็ป๋าทวีโก้ช่วยผมด้วยครับป๋า ผมขอตีเกาแดงก่อนครับมามันเป็นตัวแสบน้ำเนาะ ไปครับดูกันครับ ตาไปนะโอ้โห ลดเกตไปก่อนครับ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยจะแตกน้ำเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้ 47,000เอาครับมาแมตช์นี้จะฮื้อป๋าทวีโก้โชว์โหดครับ โอ้โหอย่านะอย่าบอกว่า ลดเกตเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า ชัดแค่ โอ้โหการ์ดเขามาดีมากเลยฮะ โอ้โหอีกก็แตกกันนี่ <laughs> โอ้โหบอกไหวนะเนี่ย มาผมบัฟให้กับป๋าทวีโก้ครับแล้วตีไปครับเนาะแล้วก็ใบไปครับป่ะ ตีเดียวตีมูแหมกำน้ำเนาะ โอ้โหไอ้ skill นี่บอกค่อยแรงนะครับเราต้องเป็น skill เป้าเดียวครับ ใบไปก่อนครับป่ะ มาครับมาการ์ดมาสวยอยู่ครับเป็นการ์ดคิงนะ <laughs> โอ้โหเล็งป่าทวีโก้แล้วว่ะไปหวันแล้วครับทุกคน มันน่ารอดแล้วครับแบบนี้ ทำอะไรแบบได้แล้วนะเนาะ มา 2-2 ครับ จะใบของอันนี้ไปครับปะใบเกาไปครับปะ ใบ2เทิร์นครับแบบนี้ครับเบอร์ทีมป่าแดงได้ตีนะครับเนาะ เกียร์โม นี่ผมตีคิงมาแล้วครับปะ
これで終わりだなんて言わないよね。はい。
ปั๊บแบบนี้นะครับ เกมยื้อครับเกมยื้อ มาแล้วเทิร์นนี้เขาจะอันติสองอันติครับยัดหน้าไปเลยครับเนาะ มาแล้วครับโอ้โห เขาเล่งการ์ดรัวๆเลยครับเนี่ย เป็นยังครับมากดอันติไปเลยครับ หวังว่าธงจะแตกนะฮะ ยังว่ะ รอดนะครับเนี่ยยังรอดอยู่นะครับอันติคิงมา แตกไปซะ เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหย้ำแค้นครับย้ำแค้นนะมาทีม200,000ก็มาดิครับ เขาเก็บ eren เขาก่อนนะแมตช์นี้นะ เขาว่าน่าจะพลิกแล้วนะแต่เขาพลิกกว่านะเนาะโอเคไปต่อกันเลยครับแมตช์ที่เท่าไหร่แล้ววะแมตช์ที่4นะเนาะ เอาละครับแมตช์ที่4ครับทุกคนโอเคเจอทีมแปลกๆบ้างนะครับเป็นทีมไอเอสทาร์ซ่านะครับกับไอ้ ดัดฟ้านะครับเนาะอันนี้ดัดฟ้าน่าจะเป็นดัดฟ้า SR นะฮะเนี่ย ผมขอเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เอสทาร์ซ่าก่อนแล้วกันนะครับปั๊บไปครับเร่ง damage ไปครับปะ ปุ๊บนะครับตีไปครับแล้วก็ skill ของ ป่าทวีโก้ครับเฮ้ยจะไปป่าแดงนะครับเนี่ย บชินนะครับยังบชินนะครับเนาะแตกไปหนึ่งแล้วครับไอเอสทาร์ซ่าเขียวนะครับเนาะ ตัวนี้ครับมันมี skill ตีเดียวหูยแหงครับแหง ใบโอ้ยยังครับยังโอ้แปลกๆนะ โอ้โหเขาเร่งอันนี้เลยว่ะชิปหายแล้วทุกคน ผมรวมการ์ดป่าทวีโก้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตีไปที่เมอร์ลินครับปะ โอ้โห160,000นะครับเนี่ยรวมนะครับเนี่ย damage แรงครับแรงโอเคเก็บเมอร์ลินเป็นหนึ่งนะครับมา เอามาดูนะครับว่าไอ้ ดัดฟ้าทีมเขาจะเล่นงานตัวไหนนะครับเนาะ โอ้โหจะตี eren เฮารัวๆเลยว่ะ เอ้ยไม่ โอ้โหอย่ามาแฮงขนาดนี้ โอ้โห ผม เก็บพิษตัวนะครับเนี่ย แพ้แล้วครับแบบนี้ โอ้โห ไอ้นี่ก็ใบไอ้นี่ดัดฟ้าทีมเขาโหดครับตัวนี้ครับ เกมพลิกครับทุกคน <laughs> โอ้โหตั้งท่าอีกแล้วเนี่ย เอาเป็นอัพแรงหนึ่งครับปะ ก็การ์ดคิงไปเลยครับปะน่าจะบัลลอดครับโดนเคาน์เตอร์นะครับเนี่ย
これで終わりだなんて言わないよね。はい、フルカウンター。
แรงครับแรง โอ้โหตัว damage ลักเขาโดนเก็บไปแล้วครับทั้งป่าทั้ง eren นะฮะ โอ้ย ดัดฟ้า SR ตัวนี้แรงครับ อ่ะมาตาเฮาครับโอ้กัดมาสวยอยู่ครับมา ได้อีกสักหนึ่งรอบก็ยังดีนะครับเนาะใบรัวๆครับ <laughs> จังหวะนี้ครับผมต้องใบแล้วครับเนาะ อ่ะไปครับมาฮื้อมันได้ตีครับเนาะไอ้ดัดฟ้านี่นะครับเนาะแรงครับ โอ้โหขิงแตกว่ะ ขิงเขาแตกเสียก่อนนะครับเนาะ2-1แบบนี้ครับแพ้ทางดัดฟ้าตัวนั้นนะคงต้องได้ยอมแล้วฮะแบบนี้ ปะอันติไปครับ แตกไปครับแตกไปโอ้ยพลิกอยู่ครับพลิกอยู่ครับ โอ้ยเกือบแล้วครับผมนึกว่าจะได้ยอมแล้วนะเนี่ย ถ้าอันติครั้งตะกี้นี่ดัดเข่าบัดตายนี่ผมน่าจะไปหวันแล้วเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไม่นะ <laughs> พลิกครับพลิกอีกรอบหนึ่งแล้วครับเขาได้อันติแล้วครับ <laughs> แตกครับ แพ้ครับทุกคน โอ้โหครับ ไอ้ดัดฟ้า SR นะเนี่ยตัวนี้มันทีเด็ดว่ะ แพ้ตัวนี้เลยว่าตี eren เฮาโคตรแหงนะครับเนี่ย มาแล้วครับจะเจอทีมไหนโอ้โหเจอทีมรอดเวนนะทุกคน โอ้โห180,000ครับ โอ้ยโดนเปิดก่อนพร้อมนะครับเนาะ โอ้โหใบเฮาว่ะทุกคน เฮ้ยลู่มากครับลู่มาก <laughs> อ้อฮออ้อฮอ ได้ครับได้ ผมเล่งการ์ดให้กับ eren ครับมาแล้วก็ผมจะบัฟครับมา จังหวะนี้ มาเป็น รวมการ์ดป่าทวีโก้มาก่อนครับมา บัฟลบดีครับเธอนี้เขาก็จะบัดโดนใบบัดโดนอะไรแล้วครับมาตีมาเลยครับแน่จริง การ์ดมาสวยครับ eren ขั้น3แน่นอนครับนี่ รอดเวนทีเดียวน่าจะแตกครับ ซาบหินนะฮะเกาแดงเฮา ผมตีของปาทวีโก้ไปที่1ทีครับมา นี่ผมขอซับให้รอดเวนแล้วนะ บัดแตกให้มันหูไปนะครับเนี่ย น่าจะแตกแล้วครับจังหวะนี้ตีไปที่เกาแดงครับ บัดแตกให้หูไปกับครับ150,000นะฮะ เอาไปอีกทีหนึ่งโอ้โหบัดแตกครับไอ้นี่รอดครับไอ้นี่รอด ไอ้เกาแดงเขารอดนะครับเนาะ เอ้ยฮิวมาเฮ้ย ทีมเปิ้ลบัดใจอันติว่ะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรครับ <laughs> บัดใจอันติว่ะ ผมงงครับเนาะโอเคงั้นก็ตีไปแล้วปะ ตัวนี้ผมกลัวที่เป็นตัวเนี้ยครับเนาะ คิงครับคิง อ่ะแล้วก็ตีปาทวีโก้อีกหนึ่งทีแล้วกันครับ อันติป๋าโอ้โห240,000ครับทุกคนแตกหมดแล้วครับแบบนี้ โอ้ยยังแหงอะ เรียบร้อยครับผม โหทีม180,000ก็ บัตรเท่าใดครับนี่ ไปแพ้ทีมตะกี้นะทีมไอ้ ดัด SR นะดัดฟ้า SR นะโอ้ ทีมเหมือนมันมีอย่างเลยนะเนาะแต่โหดครับแหงขนาดครับเนี่ย โอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันนะเนาะสำหรับทีม PVP ของวีคนี้นะก็ไปใจกันนะครับโอ้ถือว่าแจมเหมือนกันนะทุกคนตบทีมที่พลังต่อสู้เยอะกว่าเขาได้ตั้งหลายทีมนะเนาะเป็นทีมนี้เลยครับ eren ฟ้าปาทวิโก้แล้วก็ไอ้เกาแดงครับซับเนี่ยเป็นคิงแดงเนาะอาหารกินเป็นเพิ่มเลือดครับก็ลองไปเล่นกันดูครับสำหรับกฎ PVP อาทิตย์นี้นะเนาะตัว SR ตัว R เนี่ยจะโหดมากครับเพิ่ม stat พื้นฐานถึง 30 และ 20% ตามลำดับนะครับเนาะและก็ skill เป้าเดียวจะแฮงครับทั้ง eren แล้วก็ปาทวิโก้เนี่ยมีเป้าเดียวทั้งคู่นะครับเนาะแรงกระจุยกระจายแน่นอนครับทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์หรือว่ากด Subscribe นะครับให้กำลังใจผมตัวนะครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง bye bye วิววิว